สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามช่อง Roll Life ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำครับผม <laughs> เล่นน้ำที่อยุธยานะครับ เป็นสวนน้ำที่ชื่อว่า The Rabbit โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง The Rabbit เรียบร้อย เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ คนละเท่าไหร่เธอ
สี่คนละร้อยสามเก้าแล้วก็มัดจำคนละร้อยค่าอันเนี้ย แบน
อ๋อ คนละร้อยสามสิบเก้านะครับตอนนี้ โปรโมชั่นถึงเท่าไหร่ถามเขาหน่อย
ถึงโปรโมชั่นถึงเมื่อไหร่อะคะ อ๋อ ถึงเดือนสิงหา
โปรโมชั่นแค่เดือนสิงหานี้เท่านั้นนะครับ ร้อยสามสิบเก้าบาท แต่ว่าจะมีค่ามัดจำในตัวนี้นะครับ
เติมมา ตังค์ไม่พออ่ะ
wristband ตัวนี้ นี้ก็มีแบบว่าบอกนะครับว่า wristband ใช้ยังไง
งั้นเก็บเลยนะ
ก็ใช้เพื่อสแกนผ่านประตูเข้าออกนะครับ ใช้แทนเงินสดในการซื้ออาหารเครื่องดื่มหรืออะไร ต่างๆได้นะครับ
เติมเงินใส่ wristband ใช่ไหมคะ
เติมเงินใส่ wristband
แล้วก็ค่อยมาแลกคืนใช่ไหมคะ
ใช่
เติมเท่าไหร่
เติมอย่างละร้อยอย่างละร้อยอ่ะ
เติมอันเดียวไปเลย
เติมสองอันไปเลย
ไม่เติมอันเดียวไปเลย
อ่า เติมอันเดียวไปเลย wristband นี้ก็ใช้แบบว่าเติมเงินเข้าไปซื้อของกินข้างในนะครับ มันก็สะดวกดีนะครับ แล้วมันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ เข้าได้ นี่ แบบนี้ ตรงนี้ก็มีให้เช่าชุดนะครับ แต่เราเอาชุดมาก็ไม่ต้องนะครับ
มีชุดว่ายน้ำให้เช่าด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
โอเคครับ ราคาก็ตามป้ายที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ คือช่วงเนี้ย คือช่วงนี้มันดีที่แบบว่าคนมันน้อยมาก โอเคครับ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างนะครับผม นี่ อ๋อ ส่วนมากก็จะเป็นพวก น้ำนะครับ มีมาม่านะครับ
รับอะไรดีคะ
แล้วก็มีไอศกรีม มีข้าวครับ
มีข้าวไข่เจียวปูอัดค่ะแล้วก็น่องไก่ทอดค่ะ
ครับ เอาข้าวไข่เจียวปูอัดครับ แล้วก็น่องไก่ทอด เมื่อกี้เหมือนข้าวปูอัดราคา สี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ไก่ทอด สามสิบ บาทนะครับ
ทำอะไรคะ
ตอนนี้เราก็รอข้าวไข่เจียวปูอัดนะครับ แล้วก็ไก่ทอด แล้วก็
อุ้ยทำไมสั่งเยอะจัง
เป็นฟราย หิวครับ
ไข่เจียวบัวอัดเท่าไหร่ ไข่เจียวบัวอัดเท่าไหร่
สี่สิบห้าบาท
เป็นไฟเท่าไหร่
สี่สิบห้าบาท
นักเก็ตเท่าไหร่นักเก็ตใช่ป่ะที่เธอซื้อ
ไม่ได้สั่งสั่งไก่
ไก่อะไรไก่ทอดเท่าไหร่
สามสิบครับ
โอเค ชิ้นละสามสิบหรอ
ใช่
อันนี้คือไก่ทอด
เป็นไงครับไข่เจียวน่ากินไหม โอเคเดี๋ยวเฟรนช์ฟรายจะเสร็จแล้ว นี่เฟรนช์ฟรายของเรา ไปได้ เสร็จแล้วครับ
ไหนดูนี่ ซอบก่อนซอบ
น่ากินนะครับ เราก็กินก่อนเลย
ไปกันเลย
ร้อนมากครับ
อันนี้ก็คือหิวมากเลยใช่ไหม
รสชาติก็
อย่าเพิ่งเพิ่งกินเอง ผ่านปะ
รสชาติก็พอไปได้
อ่าไปหาแม่กันดีกว่า
อาหารที่นี่เขาก็ชาร์จไม่แพงมากนะ เหมือนแบบบวกเพิ่มมาหน่อยนึงอ่ะ
อืม
จากราคาปกติข้างนอกก็อาจจะบวกเพิ่มมาสิบบาทห้าบาท ค่าสถานที่
อ๋อแพงกว่าข้างนอกอันนี้เท่าไหร่วะคุณไป
กินข้าวก่อนนะครับ
เป็นไฟห้าประมาณห้าสิบมั้งสี่สิบห้าหรือห้าสิบ
เป็นไฟสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท ประมาณนี้แหละ ไข่เรือคืออยู่กับบาทก็ให้เยอะเลย นี่นะคะคนที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ
อันนี้คือ ไก่ยักษ์
เค เอฟซีไหมเค
ไก่ยักษ์นะครับ
เอฟ ซีไหม ไก่ธรรมดาเนี่ย
อืม
แต่คนมันน้อยดิ
เนี่ยคนเยอะ
สามสิบบาท
คนเยอะๆเขาก็ขายดีอะเนาะ
จุ่มซอสครับ
ก็จะเป็นต้องขายอยู่แล้วเพราะว่าคนมาเล่นน้ำก็ต้องหาของกินเพราะว่าข้าวเหนียวขายอะเนาะตลาด
ที่เหลือนะคะ
มีหมดลูกมีหมด
ไหนอ่ะ
โอ้
อ๋อมีมี
เข้ามานั่ง
ให้อิ๋วมีข้าว
ข้าวไข่เจียวอร่อยนะ
ว่ามาก็ไม่ได้ของเขาก็เข้ามาหาบ้าน
อันนี้สมาชิกเพิ่มเพิ่มนะคะ
เดี๋ยว
นั่งได้ค่ะ
เล่นได้
เขาเขาว่าค่าจ่ายตังค์ก่อนนะ
เติมพลังก่อนครับ
อร่อยนะข้าวไข่เจียวเธอให้ไม่เท่ากินได้มันนิ่ม
มันมีแบบปิดปิดหมดเลยแขนอะ
พร้อมยังครับ พร้อมยังยายพร้อมเล่นยัง
อ่าพร้อมยัง
ครับนี่อันนี้คือโซนแบบหนูๆเลยนะ เออ โอ้มีท่อแตกด้วย โอ้ แล้วมีแบบ น้ำเย็นมาก อ๋อข้างบนนะครับ เรามาลุยโซนเด็กกันก่อนนะครับลงท่อ เลยรอบแรก โอ้ยมืดมาก มืดมากครับ โซนเด็ก ก็ สนุกดีนะโซนเด็ก โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นอ่า เอาแบบรางเบสิกก่อนทางด้านซ้าย
แล้วอันนี้มันต้องเอาห่วงยางมาถ้าเล่นอันเนี้ย
ข้างบนเขามีให้นะ
วงกลมนะ
ใช่
ฮะ เข้าได้เหรอ ได้ห่วงมันใหญ่ห่วงนี้มันต้องใช้ห่วงยางไหม
อืมบางอันก็ไม่ต้อง
มันมันไม่มีข้างบนนะไม่ต้องถือขึ้นไปนะ
เออก็มีอยู่ข้างล่างเขาให้แล้ว
ไม่ใช่ถามว่าอันนี้ต้องใช้ห่วงยางไหม
ไม่ต้อง
แน่ใจนะ
ใช่
เดี๋ยวรอดู
อันนี้คือ สุดยอดของ The Rabbit นะครับมันสนุกมากเนี่ย
น้ำแบบนี้นะ
แล้วลงจากท่อตรงนู้นนะครับวู้ฮู้แบบว่า
ก็ลงล่าง
โคตรสนุกเลย
คุณแม่เสียวว่ะ มีคนช่วยไหมนะมีคนช่วยไหมนะ คุณแม่ไม่กล้าหรอก
มืดมากเลยไป สุดยอดนะครับ สวยมากเลยตอนวิ่งลงมา อึ๊บอันที่สาม ไป โอ้โห เดี๋ยวเราเดี๋ยวนั่งหน้าเองเอานั่งหน้าเลย โอเค ครับพร้อมนะครับผม
ดึงเลยขอดึงให้หน่อย ไปครับ ขอบคุณครับ
ไป
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยนี้แม่เล่นได้ว่ะ เฮ้ยอันนี้มันเล่นได้แม่เล่นได้อันนี้ปลอดภัยดีอ่ะลงมาแล้วไม่จมน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะไปลุยอันใหญ่ นี่อันนี้เลย
เสียว
ครับ
อันนี้เสียวทุกรอบ
ไปลุย อันนี้ผมเคยเล่นมาประมาณ น่าจะสามสี่รอบนะครับที่มาครั้งแรกคือมันมากก็เล่นแต่อันเนี้ยอันใหญ่สุดแต่ทำไมพอเวลาจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งมันรู้สึกเสียวก็ไม่รู้นะแต่แบบครั้งนั้นมันก็สนุกมากเลยอ่ะมันตื่นเต้นแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้เสียวอะไรขนาดนั้นนะแต่ครั้งนี้น่าจะเสียวกว่าเดิมครับเพราะว่ามันระบบมันจดจำไปแล้วความเสียว โอ้ยเสียวแค่นี้ยังเสียวเลย สูงมากครับ มันสูงมากจริง โอเคเดี๋ยวเราผมจะให้ทุกคนดูนะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับพูดเลยว่าใครที่กลัวความเสียวนี่ขาสั่นแน่นอนครับผม โอเคลุยครับ เฮ้ย เออ อันนี้เราได้ผู้กล้า อันนี้เราได้ผู้กล้ามาอีกหนึ่งคนนะครับ ผู้กล้าที่จะไปทดสอบความเสียว ผมบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยมานะครับ คุ้มค่ามากกับ จำนวนเงินหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะตอนนี้ กับความเสียวระดับตึกสี่ชั้นแบบนี้ คุ้มค่าจริง คือมนุษย์เรามีความสามารถพิเศษคือ เรากล้าที่จะต่อสู้กับความกลัวนะครับ เรารู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งน่ากลัวแต่เราก็ อยากจะเอาชนะมัน และเมื่อเรา ได้ลองแล้วแล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่มันดูน่ากลัวมันอาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ เปลี่ยนเป็นความสนุกได้ เอาอยากนั่งหลังเหรอ
ไม่เอา ข้างหน้านี่โอ้โห
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูสีหน้าของผู้กล้าแล้วนะครับ เออ เออ เอาครับปาร์ตี้โฟมครับ
แต่ว่ามันก็เละเนาะ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปในโฟมนะครับ เออ เออ สำลักโฟม เละเทะนะครับเละเทะนะครับ โอ้ โอ้ โอ้พอเล่นโฟมเสร็จแล้วก็มาจุ่มน้ำตรงนี้นะครับ ล้างตัว เออวิธีสำลักโฟม ครับไม่เข็ดนะครับต้องอีกรอบนึง เอ้ย เออ เละเลยนะครับผม ปาร์ตี้โฟมครับ โอเค เออโฟมมันดีนะ เจอมาดูจุดกำเนิดโฟม นี่ครับจุดกำเนิดโฟมนะครับ ครับพ่นเข้าไป เออ ตรงนี้มันมีแด้งๆออกมาด้วย เดี๋ยวดิเมื่อกี้มันมีน้ำพุ่งออกมานะครับ ตรงนี้มีน้ำพุ่งออกมาไว้ไปเยอะ นี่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 มันพุ่งออกมาเนี่ย <laughs> ตรงนี้มันมีน้ำพุ่งออกมาครับเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เราไม่ได้แล่นเก่งเนาะ เราไม่ได้
นี่ครับมีน้ำพุ่งออกมา เย้ย เฮ้ยเริ่มแสบตาแล้ววะ
ไปล้างมือก่อน
เดี๋ยวจะล้อมันพุ่งเข้าหน้าอยู่ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆครับในที่สุดผมก็ ลากแฟนมาเชือดได้แล้วครับ
เราไม่มีคนเล่นเยอะ
โดนแน่นอนแล้วบอกว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ ถ่ายแล้ว ขอสัมภาษณ์เอ่อก่อนขึ้นกันครับสัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกไง
เสียวมากเลยค่ะ กลัว
โอเคครับ
กลัว
พาแฟนไปเสี่ยวครับผม
เธอยกห่วงยางไปดิ
ลุยครับ อ้าวลืมยกของยาง ลากมาเชือดลากมาเชือดยังไม่รู้ว่าว่าเรา ลากมาเชือดอยู่ครับ โอเคครับถึงเป้าหมายแล้วครับเดี๋ยวเราจะเชือดแฟนนะครับผม หลังหลัง
นะ เสียวอ่ะ
ยอดกู ครับ
เสียวครับเสียวเสียวมากเอาเลย
อ้าวลุย
อันนี้มันเสียวอ่ะจับแน่นๆนะ
ยับ ยับ เดี๋ยวนะอยู่เดี๋ยวนะอยู่ติดใจใช่ไหม ไม่ได้เรานี่ขึ้นมาแล้ว ไม่กลัว ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวนี่มันมันลงสไลด์เฉยๆ ไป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  โอ้ my god อะไรเนี่ยย่า ถามว่าชินไหมก็ชินนะแต่มันก็อยาก เออ นอนแล้วพี่
บินเลยเปล่าอ้าอ้ามือเลยเปล่า
นอนแล้วนะนอนเลยเหรอ
ไหนไม่เห็นมีอะไรธรรมดาโถ่เอ้ย ทำแรงได้แค่นี้เหรอ ฮะฮะแรงกว่านี้สิ ไหนอ่ะ ไม่รู้จะ
เนี่ยคันนี้มันแรงว่ะ โอ้เชี่ย จะถึงแล้ว โอเควันนี้ก็รีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่า The Rabbit นั้น คุ้มค่าที่จะมาแล้วก็น่าเล่นขนาดไหนนะครับ โอเคถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวอยุธยานะครับก็อย่าลืมแวะนะครับ เออมันอยู่ใกล้ๆบิ๊กซีนะครับผมก็เมื่อถึงบิ๊กซีแล้วก็ตรงมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะถึง The Rabbit นะครับผม โอเคลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ